ห้าร้อยกรัมค่ะ แกงค่ะ พริกแกงแดง ร้อยห้าสิบ
ตาล
สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะหนึ่ง ไข่หนึ่งฟอง คนจนมันข้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทิค่ะ เราใช้เป็นกะทิแบบข้นเลยค่ะ ไม่มีน้ำเลยนะคะตัวนี้ นี่อาจจะคนไม่เข้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้มือเดียว แล้วก็ทำ
Mango debate.
ทยอยใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ได้แล้ว เวฟเสร็จแล้วเราก็ชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงคะอะไรคะ นี่ค่ะ ใส่ผักกาดน้ำให้เดือดเลยนะคะ ก็ใบโหระพาค่ะ อันนี้โหระพาแช่แข็งนะคะ มันก็เลยจะแบบ
Can you open that?
ใบมะกรูด ตัวใหญ่
Eh.
เรามาดูกัน นะแล้วก็ตกแต่งพริกอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ